เฮ้ย นั่นมันนางดาเนี่ย มันทำได้ไงวะ
เย็นนี้เราไปผัดผักบุ้งไฟแดงของโปรดของลูกเราดีกว่า
นางดา เมื่อกี้อ่ะเอ็งทำได้ไงวะ
เอ็งพูดอะไรของเอ็งข้าทำอะไรเหรอ
ก็เมื่อกี้อ่ะข้าเห็นว่าเอ็งอ่ะเดินบนน้ำได้ บอกมานะเอ็งทำได้ไงวะ
เหลวไหล เอ็งพูดอะไรของเอ็งใครมันจะเดินบนน้ำได้ พูดอะไรไร้สาระจริงๆเลย
ข้ามีหลักฐาน
เย็นนี้เราไปผัดผักบุ้งไฟแดงของโปรดของลูกเราดีกว่า
ข้าจะโพสต์คลิปนี้ ให้คนทั้งโลกรู้ไปเลย ว่าเองอ่ะเป็นตัวประหลาด
อย่านะนางติ๊ก ข้ายอมเองแล้ว เองจะให้ข้าทำอะไรเองบอกข้ามาเลยแต่ขออย่าโพสต์คลิปนี้นะนางติ๊กนะ
ทำไม เองไม่อยากดังเหรอวะ
ไม่อ่ะ ข้าไม่อยากให้คนมาวุ่นวายกับข้ายิ่งคนมาวุ่นวายกับข้าข้าก็ไม่มีเวลาส่วนตัว
งั้นเองก็บอกข้ามา ว่าเองอะทำได้ยังไง
ที่ข้าเดินบนน้ำได้น่ะ ก็เพราะรองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้าประหลาดที่ข้าเก็บได้มา
มันเป็นรองเท้าวิเศษงั้นเหรอ ถ้างั้น ฉันขอได้ไหม
เอ็งจะเอาไปทำอะไร
เอามาเถอะนะ ถ้าเองไม่ให้ เดี๋ยวข้าจะโพสต์คลิปนี้นะ
อย่า งั้นเอ็งเอาไป และเอ็งก็ลบคลิปนั้นนะ อ่ะข้าให้เอ็งลบคลิปก่อน
ขอบใจนะ ข้าลบคลิปให้เองแล้ว เองไปได้แล้ว นางดา นางโง่ มีของดีอยู่ในมือไม่รู้จักใช้ให้มันเป็นประโยชน์ รองเท้าวิเศษ มันจะทำให้ฉันเป็นผู้วิเศษ จะมีคนนับหน้าถือตาต่อไปเนี้ย ฉันจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เข้ามาเลยจ้าทุกคนเข้ามาเลยจ้า ฉันจะแสดงอภินิหารให้ทุกคนดู
อภินิหารจริงๆเลย สาธุ
เป็นบุญตาจริงๆ
ใช่
ป้าต้องเป็นคนที่มีบุญมาเกิดแน่ๆ
แม่ แม่คิดดีแล้วเหรอ ยกรองเท้าวิเศษของมีค่าขนาดนั้นให้ป้าติ๊กอะ
แม่คิดดีแล้วล่ะบิว สำหรับแม่น่ะ ไม่มีอะไรมีค่าได้มีเวลาอยู่กับลูกหรอกนะ
แม่หมายความว่ายังไงอะ
ถ้าแม่ไม่ให้รองเท้านางติ๊กมันไปอ่ะ มันก็จะโพสต์คลิปที่แม่เดินบนน้ำได้ให้ชาวบ้านเห็น และถ้าชาวบ้านเห็นแล้วก็จะแห่มาหาแม่ หาว่าแม่เป็นผู้วิเศษ จากนั้นชีวิตแม่ก็จะไม่สงบสุขอีกต่อไป แม่ไม่ต้องการแบบนั้น แม่ต้องการเวลาที่อยู่กับลูกก็จ้ะ
ฉันเข้าใจแล้วจ้ะแม่
จ้ะ
ป้าจ๊ะคือฉันปวดหลังเหลือเกิน ป้าช่วยรักษาฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะเป็นมาหลายปีแล้วไม่หายสักที
ได้สิ แต่ค่ารักษาแพงหน่อยนะ
แพงเท่าไหร่ฉันก็ไม่เกี่ยงหรอกจ้ะขอแค่ฉันหายก็พอ
ดี งั้นหันหลังมา
โอ๊ยเฮ้ยไม่ปวดแล้วป้าหายไปผิดทิ้งเลย วิเศษจริงๆสาธุ
ป้าจ๊ะคือหน้าฉันอ่ะเป็นสิวเต็มหน้าเลยอะจ้ะไปรักษาคลินิกที่ไหนก็ไม่หายสักที่เลยจ้ะ ป้าช่วยเอาเท้ามาเหยียบหน้าฉันได้ไหมจ๊ะ ถ้าหายเนี่ยฉันจ่ายไม่อั้นเลยจ้ะ
ได้สิ งั้นเอ็งยื่นหน้ามา
จ้ะป้า เฮ้ยหายเป็นสิวแล้วเว้ย
หุยวิเศษจริงๆ สาธุจ้ะป้า
ขอบคุณจ้ะป้า มันช่างพิเศษจริงๆจ้ะป้าฉันหายแล้วจ้ะ
หายแล้วก็จ่ายเงินมา
ได้จ้ะป้า
อ้าวดา นี่เอ็งยังไม่เลิกเก็บผักบุ้งอีกเหรอ
ไม่หรอก ลูกสาวฉันน่ะเขาชอบกินผัดผักบุ้งน่ะฉันเจอผักบุ้งที่ไหนอ่ะฉันก็เก็บมาฝากตลอดแหละ ว่าแต่เองอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ <laughs> ตอนเนี้ย ฉันน่ะ มีคนนับหน้าถือตา มีคนเอาเงินเอาทองมาให้ อยากได้อะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรารถนาแหละ <laughs> ไม่เหมือนเอง มีรองเท้าวิเศษแท้ๆ แต่กลับใช้มันใส่ไปเก็บผักบุ้งนี่นะ
ข้าไม่ได้อยากเป็นผู้วิเศษนี่นะ ข้าแก่แล้ว ข้าก็แค่อยากใช้เวลาอยู่กับลูก มีความสุขอยู่กับลูกให้มากที่สุดก็แค่นั้นเอง อ่ะ
แม่ แม่หายไปไหนมาเนี่ย หนูตามหาแม่ซะทั่วเลย
แม่ก็ไปเก็บผักบุ้งมาผัดให้บิวกินนั่นแหละลูก
แม่เนี่ยรู้ใจหนูที่สุดเลย นี่แม่ หนูนะ ซื้อเสื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ด้วย
โอ้ โถบิวทำไมไม่เก็บเงินไว้ล่ะลูก เสื้อเนี่ยเดี๋ยวแม่ซื้อเองก็ได้
ได้ไงล่ะแม่ แม่ซื้อเอง มันจะไปเท่ากับลูกซื้อให้ได้ยังไง ไปแม่กลับบ้านกันดีกว่านะ
ได้ได้
ไปจากบ้านหนูถือให้
เดี๋ยวแม่จะไปผัดผักบุ้งให้กิน ไปก่อนนะติ๊ก
ฮัลโหลแม่ ฉันทำงานอยู่ไม่ว่าง
แอน แอนกลับมาเยี่ยมแม่หน่อยได้ไหมลูก
แม่ นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย แม่ก็รู้ว่าฉันน่ะต้องทำงานหาเงิน ถ้าเกิดว่าฉันลางานกลับไปเยี่ยมแม่อะฉันก็เสียรายได้สิแม่
ไม่เสียหรอกแอน เดี๋ยวแม่จ่ายให้เอง ตอนเนี้ยแม่มีเงินเยอะมากเลย แอนจะเอากี่หมื่น แม่ก็มีให้นะ
จริงเหรอแม่ นี่แม่พูดจริงเหรอ แม่ไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม
แม่พูดจริง แม่มีของดี
จ้าจ้า
แอน แอนกลับมาหาแม่จริงๆด้วยลูก แม่คิดถึงลูกมากเลย <laughs>
แม่ ไหนอะ เงินชดเชยอะที่แม่บอกว่าจะให้ฉันน่ะ นี่ฉันอุตส่าห์ลางานมานะแม่
รอแป๊บนะลูก นี่ไงลูก เงินจำนวนเนี้ย พอที่จะซื้อเวลาให้แอนอยู่กับแม่ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ไหม
โอ้ยแม่ เงินเยอะมากเลยอะ แม่ไปเอามาจากไหนอะแม่ทำได้ยังไงอะถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้อะ
ก็แม่บอกแล้วไง ว่าแม่มีของดี
ของดีที่ว่าคืออะไรเหรอแม่
นี่ไง
ฮะ รองเท้าเนี่ยนะ
นี่ไม่ใช่รองเท้าธรรมดานะ มันเป็นรองเท้าวิเศษ นอกจากจะใส่เดินบนน้ำได้ แล้วยังรักษาโรคได้ด้วย เพราะแบบนี้ถึงมีคนเดินทางมาหาแม่ ให้แม่ช่วยรักษาโรคให้ แล้วก็เอาเงินมาให้แม่ด้วย ถ้าไม่เชื่อ ก็ดูนี่สิ แม่เดินบนน้ำได้ ก็เพราะไอ้รองเท้าคู่นี้แหละ
โห สุดยอดไปเลยอะแม่ แม่ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอได้ไหมรองเท้าคู่เนี้ยฉันจะเอามันไปหาเงินน่ะเอามาใช้หนี้อะ
แม่ให้แอนไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะแม่
แอนใช้หนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวแม่หาเงินใช้ให้เอง ขออย่างเดียวอ่ะ แอนกลับมาอยู่กับแม่ได้ไหม
แม่แม่ก็รู้ว่าฉันไม่อยากอยู่บ้านนอกอะอากาศมันร้อนเดินทางก็ลำบากอะ
เพราะแบบนี้ไง แม่กลัวว่าถ้าแอนได้รองเท้าไปน่ะ เดี๋ยวแอนก็ไม่กลับมาเยี่ยมแม่อีกอ่ะ
โหแม่ แม่ไม่ให้อ่ะ ฉันไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้จ้ะ
ฮะ รองเท้า พิเศษฉันหายไปไหนเนี่ย แอน อีนางแอน แอน นี่จะเห็นรองเท้า มีค่ากว่าแม่งั้นเหรอ แอน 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 เอ็งไปไหนอะกลับมาหาแม่ก่อน แอ
ติ๊กเอ็งเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับเอง
ก็นางแอนนะสิ มันขโมยรองเท้าวิเศษฉันไปอ่ะ แถมยังขโมยทรัพย์สินฉันไปหมดเลยอ่ะ
โธ่นางติ๊กเอ้ย มีลูกก็เหมือนไม่มี
ฉันเพิ่งมารู้วันนี้แหละ ต่อให้ฉันมีของวิเศษอยู่ในมือ มันก็ไม่มีค่าเท่ากับการมีลูกที่ดี ที่มีเวลาให้ และไม่ปล่อยให้แม่ต้องอยู่คนเดียวตามลำพัง ถึงแม้ว่าฉันจะมีเงินมากมาย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉันหายเหงาหายคิดถึงลูกเลย
ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงได้ยกรองเท้าให้แก ถึงรองเท้านั้นจะเป็นรองเท้าวิเศษ ก็ไม่มีค่าเท่ากับมีเวลาอยู่กับลูกหรอกนะ
ฉันละอิจฉาเธอจริงๆเลยดา มีชีวิตที่เรียบง่ายธรรมดา ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ได้อยู่กับลูกอ่ะ ไม่เหมือนฉัน มีเงินมีทอง แต่ต้องอยู่คนเดียว มิหนำซ้ำ ลูกมันยังขโมย ทุกสิ่งทุกอย่างของฉันไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะป้า ฉันเชื่อว่าสักวันเนี่ย ลูกป้าจะคิดได้ แล้วก็กลับมาขอขมาป้า ป้าหิวไหมจ๊ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะ
คุณคะ ช่วยฉันเก็บมือถือหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ คุณจะเอาเงินฉันไปไหนคะ
เงินเธอเหรอ ถ้าเงินเธอเนี่ย มันต้องอยู่ที่เธอ แต่นี่มันอยู่ที่มือฉัน ก็เป็นเงินฉันจ้ะ
เฮ้ย คุณ
ไปก่อนนะ บาย
เดี๋ยวคุณ คุณ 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 โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณครับ เป็นไรไหมครับ
คุณคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมยินดีช่วยครับ
ว่าแต่คุณเป็นยามบริษัทไหนเหรอคะ
คือว่า เดี๋ยว ผมขอตัวก่อนนะครับผมต้องไปแล้วเดี๋ยวผมไปสายไว้เจอกันใหม่นะครับ
เอ้า คุณ โอ้ ยังไม่ได้ตอบแทนเลยอะ
คุณบิวครับ
มีอะไร
เรื่องตำแหน่งงานที่คุณบิวเคยบอกผมไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
เสียใจด้วยนะคะคุณอาร์ต ฉันดูจากประวัติส่วนตัวแล้วเนี่ย คุณดีมเหมาะที่ทำงานมากกว่าค่ะ
ครับผมเข้าใจครับ
แต่ถ้าคุณไม่ติดอะไรเนี่ย ตอนนี้บริษัทของเราเปิดรับรปภอยู่นะคะ สนใจไหมล่ะ
รปภเหรอครับ
ใช่ค่ะรปภ ถึงจะจบปริญญาตรีเนี่ย ก็ใช่ว่าจะหางานได้นะคะ ตอนนี้คุณก็ลองทำรปภไปก่อน ถึงเงินเดือนจะน้อยเนี่ย ก็ดีกว่าว่างงานนะคะ แล้วถ้ามีตำแหน่งเปิดรับเนี่ย ฉันจะเรียกอีกทีค่ะ
ก็ได้ครับเอาแบบนั้นก็ได้ครับ
ถ้างั้นมาเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะคะ เชิญออกไปได้แล้วค่ะ ฉันจะคุยกับคุณดีมต่อ
ครับ
นี่ครับค่าน้ำชา ขอบคุณสำหรับตำแหน่งงานดีๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะ
ยินดีครับผม
ตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งว่างหรอก
เหรอครับ
ฉันว่าจริงๆแล้วเนี่ย นายเป็นยามก็ดีแล้วนะ ใส่ชุดยามแล้วดูขึ้นดี
คุณน้ำว้าพร้อมที่จะไปทำงานจริงๆแล้วเหรอคะ
ฉันพักมานานแล้วล่ะ
แล้วคุณน้ำว้าไม่กังวลเรื่องขาตัวเองแล้วเหรอคะ
ไม่แล้วล่ะ ฉันเลิกแคร์สายตาคนอื่นแล้วเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตฉันคงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
ฉันเอาใจช่วยนะคะ
ขอบใจจ้ะเออฝันไม่ต้องตามฉันมาทำงานนะเดี๋ยวฉันไปทำงานเองฉันอยากลองหัดทำอะไรด้วยตัวเองดู
แต่ว่าวันนี้คุณน้ำว้าเพิ่งล้มมานะคะ
ไม่เป็นไรหรอกนะฝันไม่ต้องตามฉันมานะ ไม่ต้องตามมาหรอกจ้ะ
ก็ได้ค่ะ
มาครับผมช่วย
เอ้า คุณนี่เองอะ
คุณคนเมื่อวันก่อนนี่เองอ่ะเป็นไงบ้างครับ เจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ละค่ะ ว่าแต่ คุณทำงานที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ดีจัง
โอ๊ยหลบสิเกะกะ
เฮ้ยนี่เธอ คนที่ขโมยเงินฉันไปนี่เอาเงินฉันคืนมานะ
ใครเอาเงินแกไปจำผิดคนแล้วฉันไม่ได้เอาไป
ไม่ผิดหรอกเธอนั่นแหละ
นี่ฉันเป็นฝ่ายบุคคลนะฉันจะทำแบบนั้นทำไม แล้วเธอเป็นใครเนี่ยมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำงาน
มาทำงานที่นี่ แล้วทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่อง เธอมาทำงานได้ไง
พอดี ฉันเป็นย่าคุณฝันน่ะ
อ๋อ อีพวกเด็กเส้นนี่เอง
นี่เธอ
นี่ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นญาติกับเลขาแล้วจะมาพูดจาห้วนใส่ฉันนะ จำไว้ด้วยกรุณาเรียกฉันว่าคุณบิว
คนแบบนี้มาทำงานที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
คุณอย่าไปมีเรื่องคุณบิวเลยนะครับ คุณเองจะลำบากเปล่าๆอ่ะ อ๋อ ผมลืมแนะนำตัวเลยอ่ะ ผมชื่ออาร์ตนะครับ
ฉันน้ำว้าค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณข้างใน
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยทวงอยู่นั่นแหละ ถ้าไม่จ่ายงวดเนี้ยโดนยึดรถแน่ๆเลยอะจะเข้างวดที่3แล้วด้วยอะ โอ๊ยยังไงดีวะ ยามอาร์ตเข้ามาหาฉันหน่อย ที่ฉันเรียกนายมาวันนี้ฉันจะบอกนายว่าตอนนี้มีตำแหน่งว่างแล้วนะ
จริงเหรอครับ
แต่คนสมัครค่อนข้างเยอะเลยอะฉันอ่านประวัติบางส่วนดูแล้วฉันว่างานเนี้ยนายอาจจะชวดอีกก็ได้นะ
อ้าว
แต่ฉันช่วยนายได้นะ นายก็แค่จ่ายค่าน้ำชาให้ฉันสัก 50,000 ตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นของนาย นายสนใจไหม
50,000เลยเหรอครับ
แค่50,000เองไม่แพงหรอก เงินเดือนที่เนี่ยขึ้นเร็วจะตายไปทำงานแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้ทุนคืนแล้ว นายก็แค่ ไปกู้เงินมา50,000แลกกับความภูมิใจของพ่อแม่นายที่บ้านนอกคุ้มสุดๆเลยนะอาร์ต
เหม่ออะไรอะอาร์ต
อ้าวคุณนวะ ไม่มีอะไรหรอครับ
ไม่จริงหรอกหน้าแบบนี้มีชัวร์ มีอะไรบอกฉันได้นะ
คือ คุณบิวเขามาเสนอให้ผมว่าถ้าหากว่าอยากได้เงินที่เนี่ย แล้วได้งานที่เนี่ย เขาจะให้ผมยัดใต้โต๊ะให้เขา50,000 บาท แต่ผมมองว่ามันเยอะมากเกินไปอ่ะ ผมก็เลย ไม่มี แต่ผมก็อยากได้งานที่นี่มากเลยนะครับ
แบบนั้นมันทุจริตนะอาร์ต
ผมเองก็คิดแบบนั้นครับ อีกอย่างต่อให้มันทำได้จริงเนี่ย ผมก็ไม่มีเงินหรอกครับ
งั้นเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันให้ยืมเอง
เอ้าแต่ว่า มันทุจริตไม่ใช่หรอครับ แล้ว เงินมันก็เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
บางครั้งอ่ะการจะเอาอะไรสักอย่างอ่ะมันก็ต้องมีลูกเล่นบ้างแหละนะ แล้วฉันก็เชื่อด้วยว่าอาร์ตเนี่ยจะหาเงินมาคืนฉันได้
นี่ครับ แล้วคนอื่นที่มาสัมภาษณ์งานล่ะครับ
ฉันปัดคนอื่นตกหมดแล้วแหละ เพื่อนนายเลยนะ นี่มันอะไรกัน
นี่ คุณนวะมาทำไมครับ
อาร์ต หยิบซองเงินคืนมา เธอโดนไล่ออกละโทษฐานทุจริตรับเงินติดสินบน
แกเป็นใครจะมาไล่ฉันออก อ๋อ คิดว่ามีแบ็คเป็นเลขาแล้วจะทำตัวใหญ่เหรอ
ใครบอกว่าฉันเป็นแบ็คให้กับคุณน้ำว้า ถ้าจะพูดก็คือ คุณน้ำว้าต่างหากที่เป็นแบ็คให้ฉัน
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าคุณน้ำว้าเป็นทายาทคนเดียวของท่านประธาน และก็จะเป็นคนเดียวที่จะมารับช่วงต่อจากท่านประธานยังไงล่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ
แต่มันก็เป็นไปแล้ว ฝัน ไล่ผู้หญิงคนนี้ออกแล้วก็พนักงานที่ผู้หญิงคนนี้รับสินบนไล่ออกให้หมด ฉันจะ reset ระบบใหม่
ได้ค่ะ
ถ้าจะไล่ฉันออกเนี่ยก็จ่ายเงินชดเชยไปด้วยไม่งั้นฉันฟ้องแน่
ก็เงินที่เธอขโมยฉันไปในวันนั้นไงโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่แจ้งความอ่ะเธอคิดเหรอว่าแถวนั้นจะไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ
แก
เธอรีบออกไปจากที่นี่ได้แล้วก่อนที่ฉันจะแจ้งความ ฝัน แบล็คลิสต์ชื่อผู้หญิงคนนี้เอาไว้ด้วย แล้วถ้าผู้หญิงคนนี้ไปสมัครงานที่เครือของเราหรือ partner ของเราเนี่ย ไม่ต้องรับ
รับทราบค่ะ
เอ้า ยืนอึ้งอยู่ทำไมรีบออกไปสิก่อนที่ฉันจะแจ้งความ
นี่เงินคุณครับ
ขอบใจนะ ฉันบอกแล้วไงว่านายจะหาเงินมาคืนฉันได้ไม่นาน
ผมตกใจมากเลยนะครับเนี่ย
ขอโทษที่ปิดบังนะ อ่ะฝัน
ค่ะ
พรุ่งนี้ ฝันไม่ต้องมาทำงานในฐานะเลขาของฉันแล้วนะ ฉันจะให้อาร์ตอะมาทำหน้าที่นี้แทน ส่วนฝันเนี่ยย้ายไปทำหน้าที่ฝ่ายบุคคลแทนละกัน ฉันเชื่อใจฝันนะ
รับทราบค่ะท่านประธาน
ขอบคุณนะครับท่านประธาน
คนดีๆเนี่ยก็ต้องได้รับสิ่งดีๆสิ ถูกไหม
ใช่ครับ เหมือนที่ท่านประธานว่าครับ บางทีคนเราต้องมีลูกเล่นกันบ้างใช่ไหมครับ